วันนี้ฟีเดียและฟิรดาวจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับบรรยากาศค่าย Health Camp ค่ายที่เป็นมากกว่าค่าย ค่ายนี้ไม่ใช่แค่เรียนรู้สาธารณสุขอย่างเดียว แต่เป็นการเปิดโลกใหม่ของการเข้าใจคนและสังคม
จะได้รู้ว่าสาธารณสุขไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ
แต่พาเราไปรู้จักทุกมิติของสาธารณสุข
ไปจนถึงการจัดการบริการสุขภาพ แต่คือการดูแลทั้งชุมชนอย่างรอบด้าน มีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้คิดและวิเคราะห์
ฟังประสบการณ์จากพี่ๆที่เรียนจริงทำงานจริงได้แรงบันดาลใจกลับไปเพียบ แถมยังได้เพื่อนใหม่มิตรภาพดีๆ และโมเมนต์น่ารักๆที่ไม่อยากให้หายไป ถ้าอยากรู้ว่าค่ายนี้ทั้งให้ความรู้ และอบอุ่นหัวใจแค่ไหนไปดูกันเลย
เรามาซื้อตั๋วรถไฟนะคะ
ใช่แล้ว
2 คน50 บาทวันนี้ไม่ได้ฟรี
วันนี้ไม่ฟรีนะคะ เมื่อวันฟรีวันสุดท้าย
เมื่อวานเราไปแบบหลายที่แล้วก็เราไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยแล้วก็วันนี้ขนาดไป2สถานีก็50แล้วเราเจอพี่ค่ายเลยนะคะพี่ค่ายมา ถือป้ายยืนรอรับแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็กำลังลงไปหาพี่ค่ายนะคะคนเรามาถึงมหิดลแล้วแบบไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้แบบมาอยู่มหาลัยดัง ๆ อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนเราอยู่ที่ค่ายแล้วนะคะทุกคนแล้วนะคะ ดีใจมาก ไหนพี่อันอันแล้วไปแล้ว
อันอยู่นู่นอันอยู่
อันนี้กลุ่มกลัวกลัวนะคะ แล้วก็เราอยู่คนละกลุ่มกับฟิตดาวนะคะพี่แบบ friendly มาก ทุกคน
ทุกคน เห็นไหมตอน
เรากำลังจะไปเซเว่นนะเพราะเรายังไม่ได้กินอะไรมาทีนะคะทุกคน
ไม่ใช่ตอนนี้ก็เราก็ได้ป้ายชื่อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะฟีเดียกับฟิดาก็อยู่คนละกลุ่ม
ใช่อยู่คนละกลุ่ม
ทุกคนแบบเรามาอยู่ที่
เรา
มหิดลแล้วค่ะนี่ก็กำลังจะไปเซเว่นกันนะคะแบบเสียดายมากฟีเดียกับฟิดาอยู่คนละกลุ่มก็แบบน่าจะแบบต้องทำ
มาอยู่
vlog แบบไอ้นั้นใช่ไหม
แยก
มันไม่ใช่ว่าแยกแต่เราแบบไม่ได้
แบบมายำกันนั้นมายำ
แบบเราไม่ได้อยู่กล้องเดียวกันตลอดนั้นแล้วก็กำลังจะไปซื้อของก่อนนะคะทุกคนนี่ก็กำลังจะเดินไปในอาคารเพื่อไปทำกิจกรรมนะคะ ตอนนี้ก็แยกกับฟีเดียแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ฟีเดียอยู่คนละกลุ่มกับ Firdow ก็ไปทำกิจกรรมกันคนละกลุ่มนะคะ ไปดูความสนุกกันได้เลยนะคะแบบรู้สึกว่าพี่เขาอบอุ่นมากทุกคนแบบตั้งแต่เช้าอ่ะมารอตั้งแต่พี่เขาน่าจะมาตั้งแต่นู้นอ่ะขนาด Firdow ถึงตอนนั้น6 โมงเลยอ่ะพี่เขามารอแล้วทุกคนแล้วก็พี่ก็แบบดูแลดีมาก ทุกคนตอนนี้ก็ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินขึ้นบันได5 ชั้นทุกคน นี่เวทีนะคะทุกคน ตอนนี้ก็มานั่งก่อนนะคะ
ความสุขเราจะทำไม่ได้หรอกครับถ้าตัวเราไม่มีความสุขถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเริ่มจากตัวเราทำตัวเราให้มีสุขภาพที่ดีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพใจที่ดีทำตัวเราให้มีความสุขท้ายสุดเราจะสามารถทำให้คนอื่นมีความสุขได้นั่นคือสาเหตุที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เนาะทำตัวเองให้มีความสุขครับวันนี้
คนที่ใส่เสื้อดำสลับที่กันใช่ปะ คนเสื้อแดงสลับที่กัน
لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. Shine your mercy like the sun and be gracious as the earth. Let your kindness come like rain that cares not.
ดาวก็จะลงไปทำกิจกรรมที่ฐานนะคะ จะลงไปนะคะเขาจะลงไปเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็แต่ละฐานก็แบบ2กลุ่มอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ตรงนี้ก็เป็นซองที่ว่าใครจะใส่อะไรก็มาใส่นะคะ เป็นข้อความอะไรแบบนี้สวยมากพี่เขาทำสวยมากทุกคน แล้วก็กำลังจะลงไปนะคะ Fedia กับเพื่อนเพื่อนก็กำลังจะมาทำกิจกรรมในห้องนะคะกำลังเดินแล้วก็มาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็กำลังจะเข้าไปนะคะว่าเป็นยังไง
โอเคก่อนอื่นนะเดี๋ยวพี่มีคำถามถามน้องๆอันหนึงก่อนว่าน้องๆรู้ไหมว่าถุงที่พี่โชว์อยู่เนี่ยตรงสายเนี่ย แขวนสายเสาแขวนนี้เนี่ยคืออะไรมีใครรู้ไหม
รู้ไหมรู้ไหม
ED เนี่ยก็จะเป็นอาหารเหลวที่เราจะให้ผ่านตัวสายตัวนี้เนาะให้กับผู้ป่วยที่เขาเนี่ยไม่สามารถทานอาหารทางปากได้ปกติหรือแต่ว่าระบบย่อยอาหารเนี่ยยังทำงานได้ปกติอยู่เนาะ
น้ำตาล น้ำมัน เกลือ และขนมตาลเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็พักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำวัตถุดิบที่ต้มสุกแล้วมาพักไว้จนเย็นค่ะ ที่เราต้องพักให้อุณหภูมิลดลงก็เพื่อป้องกันหัวเชื้อต่างๆและ
ที่เราเห็น ของเรามันเขียนว่าอะไรคะจำนวนหน่วยหนึ่งหน่วยบริโภคมีกี่ซอง
นี่มาเล่นเกมบิงโกนะคะ นี่มาเล่นเกมบิงโกทุกคน
ไขมันทั้งหมดใน
ฟีเดียชนะบิงโกแล้วก็ไปได้ขนมเป็นถุงเลยอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งเป็นแถวเหมือนเดิมนะคะทุกคน ทุกคนอันนี้นะคะเขาจะมาให้เลือกนะคะ แล้วก็จะเอาใส่ที่หัวนะคะน่ารักมากทุกคนเอาไหนดีอ่ะ ตอนนี้นะน่ารักทุกคน ขอบคุณนะคะ ก็แล้วก็หนีบบนหัวนะคะทุกคนอันนี้ได้มาแล้วนะคะน่ารักมากมันอยู่บนหัว Fedia เลยนะคะ ก็มาทำกิจกรรมนะคะอันนี้ก็เพื่อนเรากำลังมาแล้วก็มาดูนะคะว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรอันนี้มันเกี่ยวกับอุตสาหกรรมแบบตรวจในอุตสาหกรรมแบบนี้นะคะฐานตรงนี้เดี๋ยวจะดูนะคะเป็นยังไง
ซึ่งกติกาง่ายมาก เหมือนกับเล่นเกมตัดคำจับคู่กับ หมวดละสี่คำเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าไม่ได้ใช้-1เด้อ เพื่อไม่ให้ตัวเองป่วย ก็อย่างน้ำดื่มน้ำใช้อาหาร โอ้ เราต้องกินต้องใช้ทุกวัน ถ้ามันเกิดปนเปื้อนมีเชื้อโรคอ่ะ ฉันป่วยอีก มันก็ไม่ได้ เราก็เลยต้องควบคุมให้มันดี ต่อไปคือพาหะนำโรค ชื่อก็บอกอยู่ว่ามันนำโรค ซึ่งพาหะนำโรคมีใครไม่เข้าใจคำว่าพาหะนำโรคไหม อุ้ยเก่งรู้ทุกอย่าง
ที่มือเราอาจจะเป็นแบคทีเรียก็ได้เซลล์จากมือเราก็นับเหมือนกัน ที่มันปล่อยพลังงานออกมาในรูป ATP นะน้องจับใช่ไหมมันคือค่าพลังงานที่ได้จากเซลล์จากร่างกายเรา ถ้ามันตายแล้ว แต่ว่าเซลล์มันยังปล่อยพลังงานได้อยู่ อันเนี้ยถ้าเราไปตรวจว่าสมมติวัดจากมือน้องที่ swab มือน้องกลุ่มก่อนมา ก็ได้มาก็เขย่าเท่าที่เราอยากจะรู้ ประมาณนี้ แล้วพี่ก็จะใส่เป็นจ้า swab อันนี้ กดไป นี่ให้มันโดนน้ำยาข้างล่าง แล้วพี่ก็จะขยับ อ่ะขยับแป๊บนึง แล้วพี่ก็จะใส่ในเครื่องอ่านค่านี้นะคะ นี่ก็เปิดออกมา แล้วก็ใส่เข้าไป นี้ แล้วพี่ก็จะตั้งให้มันอ่านค่าแป๊บนึง อย่างนี้ ได้เท่าๆกันเลย พี่วัดสองกลุ่มก็ประมาณ 4,000 อย่างมือน้องคนเนี้ยก็ประมาณ 4,300 RLU ก็คือ
ผ่านไปแล้ว
ก็สำหรับปกติสำหรับคนที่ไม่ได้ล้างมือหรือว่าใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ก็จะประมาณนี้
ไฟที่มันอยู่ใน ประมาณนี้ แล้วก็เวลามันสามารถ ได้เนาะ แล้วก็สามารถวัดได้ทั้งแสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามาภายในห้อง แล้วก็แสงไฟฟลูออเรสเซนต์แล้วก็จะมีที่แสงที่อยู่ในโรงยิมแต่ว่าเราไม่สามารถวัดแสงอาทิตย์ที่แบบโดยตรงได้แบบจ้าๆอย่างเงี้ยใช่ แล้ววิธีการใช้ใช่ไหม เราก็จะ เนี่ย ตรงนี้ก็คือไอ้สีขาวๆก็คือที่รับแสงเลย มันก็คือสามารถวัดได้เลย น้องลองแบบเอามือปิดก็ได้แต่ว่าอย่าไปโดนไอ้ตัวขาวๆน้องเอามือปิด ใช่ ค่ามันก็จะลดลง ลองเอาไปจ่อไฟ
จะเหมือนกับเครื่องนี้เลยก็คือจริงๆอะมันสามารถต่อสองหัวได้เลยนะครับในเครื่องเดียวก็คือจะมีเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องวัดความเร็วลมเวลาจะใช้นะครับเราแค่เปิดสวิตช์ขึ้นมาจะมี เป็นเซ็นเซอร์ครับแล้วก็วัดความเร็วลมอยู่ ถ้าเกิดเราสังเกตดูที่หัวนะครับ จะมีลูกศรอยู่เห็นไหมเอ่ย มีลูกศรอยู่ ลูกศร เห็นใช่ปะ มันจะมีลูกศรนะครับจะชี้ไปทางลมที่เราจะวัดนะครับ สมมติเราอยากวัดแอร์เราก็จะชี้ลูกศรไปทางแอร์นะครับ ซึ่งไม้เนี่ยมันสามารถยืดหดได้แล้วแต่ระยะทางที่เราจะวัดนะครับเดี๋ยวลองให้น้องสักคนนะครับ ลองจ่อนะครับลมลงเป็น เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดสมมติความเร็วลมมันเปลี่ยนนะครับ ค่าตัวเลขที่เราตั้งไว้เราจะตั้งเป็นหน่วยเมตรต่อวิก็ได้กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือหน่วยต่างๆได้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเก็บนะครับ ซึ่งข้อมูลเราจะเก็บเป็นแบบ real time ก็ได้หรือจะเก็บเป็นแบบชั่วโมงชั่วโมง
มันจะเป็น auto count ขึ้นมา
เนี่ยค่ามันจะขึ้นเรื่อยๆถูกไหมแบบหนึ่งในช่วง1 นาทีของเราเนี่ยมันจะ แบบโดยเครื่องนี้เราจะนับเป็น mass ถูกไหมเพราะว่าโดยทั่วไปเวลาประเมินเราจะวัดเป็นน้ำหนัก แต่ว่าเราจะเซตใหม่ก็ได้นะแบบวัดปริมาณทั้งหมดที่อยู่ในตอนนี้ก็ได้ แต่เวลาประเมินเราจะวัดเป็นน้ำหนัก
ประทับใจมากคือแบบพี่เขาอะแยกอาหารให้เราเลยนะคะทุกคนแล้วก็มาถามว่าจะละหมาดอะไรไหม แบบประทับใจสุดๆไปเลย มีไอ้นี้บนหัวด้วยแล้วก็ดูเพื่อนเพื่อนได้ทุกอันได้ทุกคนเลย มีบนหัวทุกคนเลยทุกคน
Sepenuh hati, biarkan semua manusia jadi saksi nyata bahwa memiliki.
เมื่อกี้อ่ะใช่ไหมเราอ่ะไปทานไอ้นั้นใช่ไหมเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอะไรแบบนี้แล้วก็พี่ๆอ่ะก็แบบสาธิตการใช้อุปกรณ์ด้วยนะคะว่าอุปกรณ์นี้วัดอันนู้นอุปกรณ์นี้วัดอันนี้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาให้ที่บนหัวมาด้วยทุกคนนั่นน่ะเขาให้เลือก เขาให้เลือกด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ฟิตดาอันนั้นอ่ะบนหัวเขาให้เลือกแบบสี่ห้าอย่างแล้วก็ฟิตดาเลือกอันนั้นนะคะน่ารักมากทุกคน
นะคะอนามัยชุมชนปี3เหมือนกันค่ะ
ในที่นี้มีใครเคยได้ยินคำว่าอนามัยชุมชนกันบ้างหรือเปล่า
อุ้ยเต็มเลยเต็มเลยอุ้ยเยอะมากพี่มิ้น
ค่ะส่วนอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในกล่องสีฟ้าเนี่ยลองรู้จักกันไหมเอ่ยลองเปิดดูได้นะ อ๋อแสดงว่ารู้
คืออะไรครับคืออะไรครับ
อะไรนะอะไรนะ
อันนี้แหละ
สะ โต
จะมาทดสอบปฏิกิริยารีเฟกนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนลง หาเส้นดูนะ แล้วก็จะทดสอบนะคะทุกคน
الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة لا إله إلا الله محمد رسول الله.
ใช่อันนี้ด้วยทุกคนแล้วก็มาอันนี้แล้วก็แบบ
ส่วนสำลีสามารถวางไว้ที่พื้นได้เลยเดี๋ยว
วัดนะคะ
جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى.
Takkan sakiti kau yang ku cinta sepenuh hati. Biarkan Semua manusia jadi saksi nyata bahwa memilikimu.
ของที่ระลึกนะคะจะเป็นสบู่แต่ว่าอาจจะอยู่ใน earmuff หนึ่ง
เราจะมาใช่ไหม
ไดอะแฟรมใหญ่สองแล้วก็เรียวเล็กสาม earmuff หนึ่งไดอะแฟรมสองเรียวสาม ใช่สามเหลี่ยม
นี่นะคะทุกคนเวลาใช้อ่ะเพิ่งรู้นะว่าเขาต้องเปิดปิดด้วย
อย่าเพิ่งลอง
แบบเพิ่งรู้จริงๆอ่ะว่ามันเปิดปิด
น้องๆอาจจะได้ฟังก่อน
นี่มันจะดัง
สามที่ด้วยกัน ก็จะมีที่ท่อลมที่ท่อลมเวลาหายใจ
แบบที่เป็นอันใหญ่นิดนึงอย่าเคาะแรงนะ เคาะแรงหูแตกนะลูก
عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله
Cinta sepenuh hati, biarkan semua manusia jadi saksi.
เนี่ยเราจะต้องรับมือยังไง ประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะได้รู้จักอุปกรณ์ที่ช่วย save ชีวิตอะไรอย่างนี้ด้วย สีขาวหมายถึงวิศวะ สีเขียว ก็คือจปของเรานั่นเอง ซึ่งสีเขียวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความปลอดภัยนั่นเองค่ะจำไว้ได้ดีนะคะน้องๆอาจจะแบบมีคำถามอะไรหรือเปล่าไม่รู้
อันนี้เป็น earmuff ค่ะ ก็รูปร่างคล้ายๆ หูฟังเนาะเอาไว้ใช้ลดเสียงรบกวน
ใช่ ในกรณีที่การทำงานนั้นน่ะเป็นอันตรายต่อหูของเราเอง
ใช่
อันนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นหน้ากากกันสารเคมีนะคะ จริงๆแล้วจะมีหลายเกรดมากเลย
คนเมื่อกี้ก็ไปฐานเกี่ยวกับชีวอนามัยสักอะไรสักสิ่งนี้แหละเอ่ยใช่ไหม ใช่นั่นแหละ ก็ได้ไปดูว่าเราต้องใช้ความปลอดภัยอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็พี่เขาก็ให้อุปกรณ์นะคะ แบบเป็นหมวกแล้วก็เป็นแว่นอะไรพวกนี้นะคะ แบบที่ว่ากันความปลอดภัยที่ว่าเราใส่แล้วก็มันปลอดภัยแบบได้ save ตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ไปดูสวนตรงนั้น แล้วก็สนุกมากทุกคนที่พี่แบบรู้สึกว่าเต็มที่กับกิจกรรมทุก ๆ ฐานเลยนะคะแล้วก็สนุกมาก
สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การอาหารเพื่อสุขภาพหรือ Food Science for Health ค่ะ น้ำผลไม้เราก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำผักผลไม้ผสมลิ้นจี่ค่ะ โดยเราจะไตเตรตกับตัวไอโอดีนค่ะ ตรงที่อยู่ในบิวเรต ซึ่งการทดลองนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาของหลักสูตร Food Science เหมือนกันค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีตัวบิวเรตแล้วก็ที่บรรจุตัวที่ไอโอดีนที่มีความเข้มข้น 0.01 normal ค่ะ แล้วก็จะมีขวดลูกชมพู่ที่เราจะใส่ตัวอย่างไว้ ซึ่งในขวดลูกชมพู่นอกจากตัวอย่างแล้วก็จะมีน้ำกลั่นแล้วก็ตัวน้ำแป้งค่ะ
เสร็จแล้วมันจะออกเป็นสีฟ้าอ่อนค่ะ เดี๋ยวลองดูเลย แต่ว่าถ้าเราใช้ปริมาณไอโอดีนมากเกินไปก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้ม เพราะฉะนั้นสีที่เราต้องการคือสีฟ้าเนาะ ใช่ เดี๋ยวรอพี่อันน้องมองเห็นไหมขยับไปตรงนู้นได้นะคะ แต่ว่าแนะนำการไตเตรตนิดนึงเนาะ คือ อย่าพรวดเดียวให้หยดประมาณทีละหยด เพราะว่าตัวอย่างของเราไม่ได้ใช้ไอโอดีนเยอะมากขนาดนั้นเนาะ ก็ใจเย็นค่อยๆทำทีละหยด ดูพี่ไอเป็นตัวอย่าง
Kau jadi milikku, temani diriku seumur hidupku, dan ku berjanji takkan sakiti kau yang ku cinta sepenuh hati. Biarkan semua manusia jadi saksi nyata bahwa memilikimu adalah anugerah terindah.
ฐานเมื่อกี้อะได้ไปไตเตรดด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบได้ใส่เสื้อกาวอะไรแบบนี้ด้วยแล้วก็มันว้าวมากทุกคนเสื้อกาวแบบของมหิดลอะไรแบบนี้ใช่ไหมเออแล้วก็มันตื่นเต้นมากแล้วนี่กำลังจะไปฐานถัดไปนะคะ ทุกคนกำลังเดินเดินเดินไปนะคะถ้าเราก็กำลังไปหาคู่นะคะให้ได้แบบไอ้นี่อ่ะให้มันแบบสอดคล้องกับอันนี้ของเรานะคะเนี่ยจุดเดือดจุดที่ของอะไรเป็นไอ้นั้นใช่ไหม
มันเป็นสูตรหา
ใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปถามพี่เขาว่าแล้วก็เผื่อที่เราได้คู่แล้ว แล้วคือพี่คะอันนี้อ่ะถูกไหมคะจุดเดือดแล้วก็จุดที่ของเหลวเปลี่ยนเป็นไอน้ำ คิดว่าได้คิดว่าใช่ไหม
ในวันนี้กันเริ่มด้วยโรคแรกก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ ทุกคนรู้ไหมคะว่าไข้หวัดใหญ่มีกี่สายพันธุ์เอ่ย สองสายพันธุ์เกือบแล้วเกือบแล้ว
มาจาก
สาขาอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยค่ะ ซึ่งทุกๆสาขานะคะจะได้เรียนแลบงั้นก่อนที่จะเข้าแลบนะคะคุณจะต้องมีความรู้แล้วก็เตรียมตัว รู้จักห้องปฏิบัติต่างๆเกี่ยวกับการเข้าห้องแลบค่ะ ค่ะพี่นะคะจะมาพูดให้น้องๆฟังเกี่ยวกับการเตรียมตัวก่อนเข้าแลบค่ะพงเคยเข้าทำแลบกันมาก่อนไหม เคยเนาะเวลาเราขึ้นมหาลัยเนี่ยเราก็จะได้เข้าแลบอย่างจริงจังนะคะ โดยสิ่งที่เราต้องรู้เนี่ยอันดับแรกนะคะคือเราต้องศึกษาแผนผังของห้องปฏิบัติการ เพราะว่าจะได้รู้ว่า
จะมีบีกเกอร์ขวดลูกชมพู่ต่อมาเป็นถ้วยแก้ววัดปริมาตรของเหลวแบบมีความแม่นยำสูงก็จะละเอียดกว่าแบบที่ 1 มีปีเปตกระบอกตวงบิวเรตและขวดวัดปริมาตร แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับ มีหลอดหยดแท่งแก้วหลอดทดลองแล้วกระจกนาฬิกากับขวดน้ำ
ทุกคนตอนนี้ในห้องนี้ก็จะเป็นสองฐานนะคะ แล้วก็ฐานนู้นกับฐานนี้ ฐานนู้นอ่ะเขาให้แบบใบ้คำอะไรแบบนี้ใช่ป่ะแล้วก็ฐานนี้อ่ะไอ้นั้นแบบคล้ายๆคาหูนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นเกมนะคะ ทุกคนแล้วก็จะไปฐานถัดไป
ขอให้น้องติดมหาลัยนะครับ
ก็กำลังที่จะเดินไปหาคำปริศนานะคะ แบบเดินตามตึกนู้นตึกนี้แล้วก็จะมีคำให้แล้วก็เราเอาคำนั้นมารวมเป็นคำถามแล้วก็ตอบนะคะเราเดินทั่วคณะเลยนะคะทุกคนแล้วก็แบบหมด energy มากไม่ใช่หมดพูดแบบมันขึ้นบันไดแต่ว่าก็ไม่เป็นไรมันสนุกทุกคน แล้วเราก็กำลังเดินดูทุกคนทุกคนมาหากัน ก็มาทุกคนตอนนี้ขึ้นมา6ชั้นนะคะ เพื่อมาหาคำใบ้เป็นเกมแล้วก็ลงไปต่อ เขาให้รวมกันแล้วก็ให้ได้คำใบ้ หนึ่งคำ มาหากันนะคะว่าจะพบไหม6ชั้นทุกคน เบลอเลย หลังจากที่เดินหลายอาคารหลายจุดมากนะคะ แบบเขาให้ไอ้นั้นอ่ะเขาให้คำใบ้แบบนิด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 แล้วใช่ไหม ให้คำใบ้แบบนิดเดียวเองแล้วก็แบบหาหลายจุดมากทุกคนแล้วก็เขาถามว่าเวลาสรุปได้นะคะ ทุกคนเขาถามว่ามหิดลอ่ะมีกี่วิทยาเขตนะคะคำถามแบบแค่นั้นเลย แต่ว่าแบบกว่าจะได้แต่ละคำถามอะทุกคนแบบยากมาก แล้วก็เราก็จะเอาอันนี้ไปตอบที่นู่นที่เขารวมตัวกันหลายๆกลุ่มแบบนี้นะคะ
ก็จะไปนอนเลยนะคะเพราะพี่ๆก็จะพากระเป๋ามาแจกให้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปนอนกันนะคะทุกคน
กำลังจะไปนอนนะคะทุกคนแต่ก่อนจะไปนอนเดี๋ยวเราจะไปเขียนความในใจอะไรให้ก่อนแล้วก็มาหยดใส่นะคะทุกคน เพราะพรุ่งนี้ตอนเย็นก็จะเสร็จค่ายเลยนะคะ แล้วก็กำลังเดินไปนอนอีกตึกหนึ่งแต่ว่าน่าจะเป็นตึกของ คณะนี้ด้วย แต่ไม่รู้ว่าสาขาไหน ตึกนี้เลยทุกคนยังกำลังไปนอน สบายอ่ะ คนตอนเนี้ยเราก็ถึงที่พักแล้วไหมก็พูดว่าถึงก็ได้นะทุกคน
ก็อยู่หน้าห้อง
ใช่
สบายมากเหมือนโรงแรมเลย
เรานอนที่คณะนะแต่เหมือนโรงแรมเลยก็ด้านนอกอ่ะเป็นวิวด้วยทุกคนเป็นวิวเหมือนโรงแรม5ดาวแล้วก็นี่
เอาที่หมวกพี่ดาว
ทุกคนคะวันนี้ก็จะเป็นค่ายวันที่2นะคะ แล้วก็ตื่นอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป รวมตัวกันนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะใส่เสื้อค่ายด้วย
เสื้อค่ายสวยมากเขาแบบนั้น
ที่หลังเป็นตัวอักษร ใช่ แล้วก็จะขึ้นไปทำกิจกรรมนะคะแบบ
นี่มีป้ายที่หนูชอบ
ใช่
นี้มากขึ้นมาวันแรกอะชอบ
ใช่แบบเขาอะแขวนไว้แต่ละชั้นแล้วก็แบบเราต้องหาว่าแต่ละชั้นอะมีชื่อใครมีชื่อใครแล้วก็ไปหยอดนะคะทุกคนคะฟีเดียก็จะมากินข้าวเช้านะคะ เราอยู่คนละกลุ่มกันนะคะทุกคนแล้วก็มีกระบอกน้ำของค่ายด้วยน่ารักมากนี่ Health camp ใช่ป่ะเขาอ่ะกินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ให้มานั่งแล้วก็ตอนนั่งอ่ะมันเป็นวันสุดท้ายแล้วก็เราก็เขียนความในใจด้วยเขียนอะไรก็ได้นะคะ ให้เพื่อนแล้วก็ไปหยอดในนั้นน่ะ แล้วก็จะเขียนชื่อตัวเองหรือว่าไม่เขียนก็ได้ใช่ไหมคะแล้วก็พี่ดาวอ่ะเขียนไปประมาณหนึ่งเลยนะก็เราอยากเขียนอะไรให้ใครก็สามารถใส่ได้นะคะพี่ดาวก็จะใส่ให้เพื่อนนะคะ
กระดาษที่พี่แจกให้น้องๆกลุ่มละหนึ่งแผ่นเนาะ จะเห็นว่ามีเขียน
นี่ได้ชื่อนี้แล้วก็ หลายคนเลยนะคะแบบกลุ่มฟิดดาวเดี๋ยวฟิดดาวไปใส่ก่อนนะคะทุกคน
คน Fedia จะมาหยอดความในใจให้เพื่อนๆและพี่ๆในค่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหยอดกันเลยนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเยอะมากที่ Fedia เขียนให้ ยังเขียนไม่หมดทีนะคะ ทุกคนแบบตั้งใจว่าจะเขียนแบบหลายๆคนเลยอ่ะ เขาก็จะมาใส่กันนะคะทุกคน
ยินดีต้อนรับเนาะอีกปีหรือ2 ปี วันนี้เราเจอกันในฐานะที่คุณเป็นนักเรียน อีก2 ปี ขอให้เจอกันในฐานะที่คุณเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล
คณะเรามีปริญญาตรี 4 หลักสูตร อันนี้อยากให้พวกเราทำความเข้าใจอันที่หนึ่งเนาะถ้าน้องคนไหนไปเปิด YouTube หรือไปดูในเด็กดีที่ย้อนหลังไปกว่านี้ ขอให้ เปลี่ยน นิดนึงว่าอาจจะเป็นข้อมูลเก่า ข้อมูลณปีนี้ตอนนี้ปริญญาตรีเรามี 4 หลักสูตร มีคำถามไหมครับ
ยกมือได้นะ เดี๋ยวพี่จะเดินไมค์ไปให้
มีไหม
The history of life on Earth has been a history of interaction between living things and their surroundings นะครับประวัติศาสตร์ชาติของมนุษย์นะครับ ต้องมีการในส่วนของการปฏิสัมพันธ์กันตลอดเวลาครับระหว่างสุขภาพของมนุษย์และก็สิ่งแวดล้อม ถ้าสิ่งแวดล้อมดีสุขภาพก็จะดีนะครับ
ทุกคนหลังจากที่ว่าฟังบรรยายมานานแสนนานแบบเขาก็ให้รายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับคณะแล้วก็การรับสมัครแบบทุนอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมเขาก็ให้คำแนะนำอยู่หลายชั่วโมงนะคะ แล้วก็เวลาแนะนำเสร็จแล้วก็จะไปสันทนาการต่อนะคะ เป็นเวลาที่เรารอคอยนะคะ ทุกคนสันทนาการ
Meninggalkan jejak hidupmu yang telah terukir abadi sebagai kenangan yang terindah. Hey, yeah.
ทุกคนพี่เขาดูแลดีมากน้องสันเสร็จแล้วก็น้องเหนื่อยใช่ไหมดูสภาพพี่ๆทุกคน โอ้ ดูแลดีมาก พี่ก็ดูแลดีมากทุกคนแต่ก็เป่าวันนี้ก็คือพี่กลุ่มของฟิรดานะคะ ทุกคนแล้วก็เนี่ยอะไรมันจะดูแลดีขนาดนี้ ดูแลดีมากทุกคนดูแลแบบโคตรโคตรดีอ่ะ ดูดูทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นข้าวมื้อสุดท้ายของค่ายนี้เลยเป็นข้าวมื้อสุดท้ายของค่ายนี้นะคะ ทุกคนแบบรู้สึกเศร้ามากเลยแบบพี่ค่ายอ่ะตอนนี้อ่ะเพื่อนๆอ่ะได้กินกันแล้วแต่พี่ดาวอ่ะแบบอาหารอิสลามใช่ไหมแล้วก็
พี่ก็รีบไปหยิบข้าวแล้วมานั่งกินพร้อมๆกับน้องนะครับ
นั่นแหละพี่เขาดูแลดีมากเขาถามว่าต้องการที่ละหมาดไหมแล้วก็ข้าวอิสลามถึงแบบเราจะอยู่ใน
วันนี้ อาหารครั้งสุดท้ายที่อยู่ค่าย Health Camp นะครับนั่งกินด้วยกันนะ
สังคมแบบเนี้ยเขาก็ดูแลแบบเขาให้เกียรติเรามากทุกคนแบบ
ดูแลกันนะบ้านเรานะบ้านใครบ้านมันนะครับ
มันไม่รู้จะดียังไงอ่ะทุกคนแล้วก็เป็น
ดูแลกันเนาะ
ข้าวมื้อสุดท้ายแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ย
ใครยังจำชื่อน้องไม่ได้ปุ๊บตีนะฮะ
รู้สึกแบบ รู้สึกเศร้าจริงๆรู้สึกเศร้าแล้วแบบ
พี่แล้วน้องคนไหนยังจำชื่อพี่กลุ่มพี่บ้านเราไม่ได้ก็ตีเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณค่ะนี่พี่เอามาให้แล้วนะคะขอโทษพี่ก็เอามาให้แล้วนะคะ
ท่องชื่อให้หมดนะ
ทุกคนแล้วก็น้ำอ่ะ
วันสุดท้ายแล้วนะครับ
ยังไม่ได้
นี่
IG ใครไม่ได้ไลน์ใครแลกกันให้หมดนะ
ไอ้นี่ด้วยเป็น Health Camp นะคะทุกคนแล้วก็
ไปนั่งกินข้าวด้วยกันนะครับ
เราอะไม่ต้องไปเติมน้ำเองเพราะพี่ค่ายอะไปเติมให้แล้วก็
พี่กลุ่มที่ น้องนั่งเรียบร้อยพี่กลุ่มเข้าไปแทรกเลยนะครับเข้าไปแทรกกินข้าวด้วยกันนะครับ
เขาจะมาถามว่าจะเอาน้ำแดงหรือว่าน้ำเปล่าแบบดูแลดีสุดๆแม้แต่น้องร้อนอะ ไม่ใช่ถามว่าร้อนไหมนะถามไม่ใช่ว่าถามอย่างเดียวมา อะไรมาพัดให้ด้วยทุกคนโคตรดีดีสุดๆนะคะทุกคนเป็นข้าวมื้อสุดท้ายที่จะกินที่ค่ายนี้นะคะเขาก็จะมานั่งกินข้าวเป็นกลุ่มกับพี่ค่ายนะคะทุกคน
หยิบข้าวแล้วมานั่งกินพร้อมๆกับน้องนะครับ วันนี้ อาหารครั้งสุดท้ายที่จะอยู่ค่ายแคมป์นะครับ นั่งกินด้วยกันนะ
นู่นพี่ค่ายของเราน่ารักมาก
ดูแลกันนะบ้านเรานะบ้านใครบ้านมันนะครับ ดูแลกันเนาะ
นู่น
ใครยังจำชื่อน้องไม่ได้ครบปีนะฮะ
เขาก็กินข้าวนะคะทุกคนมื้อสุดท้ายแล้ว
พี่แล้วน้องคนไหนยังจำชื่อพี่กลุ่มพี่บ้านเรา
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการได้ทีนี้
อยากไปทะเลจังเลย
ไปภูเขาไหมอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าเราจะไปสวนน้ำกันดีนะ สรุปวันนี้ทุกคนจะตกลงไปเที่ยวกันที่ไหนกันแน่เนี่ย
ตกลงทะเลกันนะ
เฮ้ยแต่เราอยากไปภูเขาอะ
ไปภูเขาดีกว่า ไปไหมไปเถอะ
ไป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 ทุกคนเตรียมตัวกันไปภูเขากันดีกว่าอุ๊ยจัดกระเป๋าจัดกระเป๋าเก็บของหน่อยเก็บของเก็บของโอเคเรียบร้อยแล้วพร้อมออกเดินทาง
อุ๊ยน่าสงสัยจังเลยรังอยู่ไหน
อุ๊ยรังอยู่ไหนเนี่ยมองหาสิมองหาอุ๊ยเห็นต้นไม้ไหมเนี่ยรังแม่นกอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้วอยู่บนต้นไม้นั่นไง
บ้านที่ชนะได้คะแนนอันดับหนึ่งนะคะ คือ เขินอายค่ะ ทิติมาเพชรพาย พิริยาเพชรพาย
ทุกคนค่ะฟีเดียก็จะมาถ่ายรูปกับพี่ๆแล้วก็อาจารย์แล้วก็ศาสตราจารย์แล้วก็พี่ๆที่จบ
ชิดๆเป็นแถวนะคะชิดๆทีละคน
หมดไหมครับ
ไปแล้วที่นี่นะคะทุกคน
วันนี้เราจะรักมากกันรักกันมากขึ้นหนึ่งวันถึงปกติเรา
เรียกว่าหนาแน่นเลยทีเดียว
แบบได้เจอศาสตราจารย์ด้วยทุกคนชีวิตนี้คือแบบคอมพลีทแล้ว
รักกันมากอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เราจะ หนาแน่นกันมากขึ้น
เดี๋ยวรูปแรกขอเป็นเวลาได้แล้วครับจบค่ายแล้วก็ถึงเวลาได้แล้ว
เรียนมาด้วยค่ะพี่ พี่ยอดค่ะพี่ยอดอ๋อโอเค
หมดไหมครับหมดไหม
หมดไหมคะพี่เอ็มลอง
โอ้ย
เอาเยี่ยมทีมสุขอยู่ที่ก่อน
ถูกค่ะ
จบเลย
เดี๋ยว
ทุกคนวันนี้ก็ค่ายแบบได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
คนบอกเอ๊ะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว แบบดีมากมากดีเกินคาด ดีเหมือนเลยทุกคนครับพี่มาส่งที่ BTS นะคะ ต้องจากกันแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปสยามก่อนนะคะทุกคน
صلاة الله وآله والأحبة لا إله إلا الله.